สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลแกลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งมีโปรโมชั่นดีๆ มาบอกต่อลูกค้ากันนะคะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับรถไถคูโบต้ามือ สอง รุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถสวยๆ เดิมๆ กันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ เป็นรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสาม นะคะ มาพร้อมกับราคาดีๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ วันนี้พูนเสมอจัดให้เลยค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผานพรวนตาช้างนะคะ รถปี หกสาม นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถขนาด ห้าสิบ แรงนะคะ แล้วก็เป็นรถ โฟร์วีล สองเพลา สี่สูบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไถเข้าสวนเข้าไร่ทำนา หรือว่าไปไถดินนะคะ กุ้งแนะนำคันนี้เลยคือแบบ แรงดีมากๆ แล้วก็รถสภาพเดิมๆ แล้วก็ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพโดยรวมกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ เริ่มที่ใบดันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าใบดันคันล่างนะคะ สีเดิมนะคะ นี่ยางหน้าเราเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซีลล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆสีสันเดิมๆนะคะ ลูกค้าเดิมทั้งหมดเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถขนาด ห้าสิบ แรง เอส พี สภาพป้ายแดงแต่ราคาแบบถูกมากนี่เลยกุ้งแนะนำคันนี้นะคะ รอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้า สีน็อตนะคะ สีเดิมนะคะ นี่สภาพยางหลังยางหลังอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีรอยบ้างตามการใช้งานเนาะแต่ว่าดอกยางยังสูงอยู่เลยนะคะ ลูกค้า สี ล้อกระทะสีเดิมนะคะ รอยมาร์กยังอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูสภาพ ที่ห้องผู้โดยสารนะคะเบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ สีตัวนี้ตรงนี้ยังเป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าสนใจจองแล้วให้เราเก็บสีให้เป็นบางจุดได้แบบนี้นะคะ นี่ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ กุ้งไม่อยากให้พลาดเลย สีเดิมนะคะ ลูกค้า นี่ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายรถกันนะคะ ด้านท้ายรถ เป็นรถไล่นะคะรถคันนี้สีเดิม ไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ในสภาพที่ปกตินะคะลูกค้า ยางอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะสีล้อกระทะสีเดิมทั้งหมดรถสภาพเดิมๆนะคะเดี๋ยวดูซีลล้อหลัง ซีลล้อยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะลูกค้าซีลล้อหน้าซีลล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนเลยรอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุดนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะโดยให้กุ้งถ่ายรูปทำวิดีโอเพิ่มเติมแล้วก็ที่สำคัญเราจะวิดีโอคอลก่อนโอนจองมัดจำนะคะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะลูกค้า สำหรับอันนี้ฝั่งนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนล้อนะคะไม่ไม่เคยเปลี่ยน ซีลนะคะท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจจับจองออนไลน์ไม่สะดวกเดินทางนะคะกุ้งแนะนำให้วิดีโอคอลทุกกรณีเลยนะคะทุกร้านเลยนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพไม่สามารถวิดีโอคอลคู่กับรถคันที่ลูกค้าสนใจได้เพราะเขาไม่มีรถอยู่จริงเดี๋ยวกุ้งจะให้ ช่างนะคะมาทดสอบระบบกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ช่างนะคะมาทดสอบระบบกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะลูกค้าระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ กำลังมองหารถไถรุ่นนี้อยู่หรือว่ามีเพื่อนมีญาติกำลังมองหารถไถรุ่นนี้อยู่สามารถแนะนำได้เลยนะคะรถสวยๆแบบนี้ราคาแบบนี้นะคะ รีบแนะนำเลยกุ้งมีค่าแนะนำให้นะคะราคารถไม่แพงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะสภาพนี้นะคะสภาพดีมากๆสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยกุ้งพูดตรงๆนะคะแต่ว่าวิธีการในการซื้อออนไลน์นะคะเราคุยราคาคุยรูปภาพอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนโอนจองมัดจำ กุ้งแนะนำให้วิดีโอคอลทุกกรณีให้วิดีโอคอล คู่กับเซลล์คู่กับรถคันที่สนใจนะคะ นี่เลย ทำทำการใช้งานใช้ได้ทุกระบบปกตินะคะเครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะอยู่ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาหนึ่งนะคะหากสนใจเน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณในการติดตามรับชมคลิปสวัสดีค่ะ